เปลี่ยนบรรยากาศจากสตูลงพื้นที่กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะรอบนี้พิธีกรภาคสนามของเราสาวสวยเลยค่ะคุณเนธไทยรัตน์ค่ะคุณเนธจะพาไปที่จังหวัดตากนะคะอำเภอแม่สอดนั่นเองเพราะว่าได้รับการเชิญค่ะให้ไปร่วมงานสำคัญของบริษัทอินทราเฮิร์บจำกัดนั่นเองนะคะเป็นบริษัทของนักบริหารรุ่นใหม่ไฟแรงสาวสวยคนเก่งของภาคเหนือคุณแจงชนนิการอินตะนั่นเองนะคะซึ่งคุณแจงเนี่ยเขาเปิดโรงงานผลิตสินค้าที่ใหญ่โตมากมีนวัตกรรมและเครื่องจักรพร้อมสรรพเลยเอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ใช่แค่เฉพาะจังหวัดตากนะในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านค่ะห้ามพลาดสกู๊ปนี้เลยตามคุณเนสไปดีกว่าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศที่เรากำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นพิธีการนะคะในการเตรียมงานของโอกาสที่จะมาเปิดโรงงานใหม่นะคะของบริษัทอินทาราเฮิร์บจำกัดซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นงานบุญและที่สำคัญค่ะเรียกว่าเจ้าของของเรานะคะก็คือคุณแจงชนนิการอินตะเรียกว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะที่เป็นตัวท็อปของจังหวัดตากและเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะของแบรนด์สินค้าต่างๆมากมายอันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเองก็อาจจะมีโอกาสได้เคยใช้แล้วนะคะที่สำคัญสุดค่ะตอนนี้เดี๋ยวเนยให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปชมภาพบรรยากาศต่างๆของพิธีการสำคัญในช่วงเช้าและหลังจากจบพิธีค่ะเดี๋ยวเราจะได้มาพบแล้วก็พูดคุยกันนะคะกับเจ้าของงานบุญในวันนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะเนก็มาอยู่กับเจ้าของอาณาจักรเจ้าของความยิ่งใหญ่และผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทอินทราเฮิร์บนะคะคุณแจงนั่นเองสวัสดีค่ะคุณแจง โอ้โหเรียกว่าตอนนี้นะคะคุณแจงมายืนแบบสวยอยู่ข้างๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะอยากทราบความรู้สึกจังเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงอีกหนึ่งจุดก้าวสำคัญที่มาเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการแล้วคุณแจงรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีโรงงานอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นโรงงานขนาดเล็กเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยคือแบบเราเติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เรานำพาความสำเร็จแบบมาได้อีกขั้นหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่สุดอะค่ะ แต่ภูมิใจมากๆที่มาถึงวันนี้ได้
ที่สำคัญนิดแอบเห็นนะคะว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานโอ้โหเยอะมากๆคุณแจงอยากจะบอกอะไรกับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานของเราบ้างคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาร่วมงานเพราะว่าวันนี้เนาะโรงงานของแจงอะตั้งอยู่ค่อนข้างไกล อยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่อนข้างไกลเลย แล้วลูกค้าส่วนมากจะมาจากภาคอีสานหรือว่าภาคกลางภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนก็ยังแบบยังมา ร่วมงานร่วมยินดีกับเราคู่ค้าของเราแบบดีมากๆกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยค่ะรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยค่ะ
คุณแจงมีการมองภาพยังไงบ้างกับการหมายมั่นปั้นมือกับอินทราเฮิร์บนะคะว่าก้าวต่อไปหรือว่าจุดต่อไปเราจะพัฒนาหรือว่าเรามองอะไรยังไงไว้บ้างคะ
เป้าหมายต่อไปของแจงคือตอนนี้คือแบบอยากให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้แล้วแจงต้องทำให้ได้
โอ้โหเป็นเป้าหมายที่เนทฟังแล้วยังขนลุกและเชื่อว่าเดี๋ยววันนั้นเราจะมาร่วมยินดีกับคุณแจงอีกครั้งนะคะแต่ที่สำคัญเลยคุณแจงแอบได้ยินว่าตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมีปาร์ตี้ด้วยเนทเนทขออยู่ในงานด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
ค่ะ
ตอนเย็นก็จะมีพวกเจ้าของแบรนด์พวก ซี อี โอ ที่ทำแบรนด์กับเราที่ทำธุรกิจร่วมกันเป็นคู่ค้าร่วมกันนะคะมาร่วมงานเยอะแยะเลยก็แบบอยากให้ได้สัมภาษณ์ได้ออกสื่ออะไรอย่างนี้เนาะจะได้แบบโปรโมทโฆษณาสินค้าตัวเองด้วยแบบว่าของเราดีแค่ไหนกินแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะจริงๆในช่วงนี้ต้องบอกว่าแอบคุยเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวให้คุณแจงได้พักผ่อนกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าพิธีการสำคัญในช่วงเช้านี้เสร็จสิ้นแล้วค่ะแต่เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะคะเราจะไปต่อกันที่ความสนุกสนานในช่วงเย็นณที่นี่อินทราเฮิร์บค่ะและต้องบอกว่าตอนนี้นะคะแหมเนทอยู่กับสาวๆนะคะที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อินทราเฮิร์บของเรานะคะมาสู่ความยิ่งใหญ่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวทักทายกันก่อนเริ่มจากคุณน้ำก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เจ้าของแบรนด์มาดามค่ะ
โอ้โหวันนี้คุณน้ำถามความรู้สึกก่อนเลยได้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกยินดีกับพี่มากๆ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆ จะเข้าปีที่สามแล้วค่ะ ที่ผลิตกับพี่แจงมา
ค่ะ
และเขาสมควรที่จะได้รับทุกอย่าง เพราะว่าเขาทุ่มเทกับแบรนด์ทุกแบรนด์เลยค่ะ
ค่ะแอบได้ยินมาเหมือนกันว่าอย่างแบรนด์คุณน้ำเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกันใช่ไหมคะให้เล่าให้ฟังแบบสั้นๆนิดนึงค่ะ
ก็เริ่มต้นตอนแรกก็แบบมาจากพันกล่องเหมือนกันเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็หลักห้าแสนกล่องแล้วค่ะ
ห้าแสนกล่องสามปี
ต่อล็อตใช่ค่ะ
โอ้โห
เป็นล้านแล้วค่ะกับพี่แจงก็เขาเขาแบบค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
support ดีมากค่ะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากทำแบรนด์ค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะทางด้านของคุณน้ำนี่ไม่ธรรมดาแต่มาถึงด้านนี้คุณเป้ค่ะแบรนด์อะไรคะ
เป้แบรนด์สิริค่ะ
ค่ะของเรานี่คือมาทำกับคุณแจงนานหรือยังคะ
เอ่อประมาณปีกว่าค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นวันสำคัญด้วยมีอะไรอยากจะบอกคุณแจงไหมคะ
คือหนูขอแสดงความยินดีกับพี่แจงด้วยนะคะที่แบบคือมาถึงจุดๆนี้ได้นะคะแล้วก็พี่แจงอ่ะคือเขาให้แบบว่าคำแนะนำดีมากๆแล้วก็แบบคือดูแลเราแบบทุกขั้นตอนเลยอะค่ะแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องการตลาดด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ข้างๆเนสอีกหนึ่งท่านคือคุณเอิญแบรนด์ของเราคือ
แบรนด์บาเน่ค่ะ
ค่ะวันนี้ถามคุณเอิญนิดนึงดีกว่าได้มาร่วมงานมีอะไรที่รู้สึกประทับใจคุณแจงแล้วอยากจะบอกกับคุณแจงบ้าง
คือนอกจากจะเป็นผู้บริหารที่ดีมากๆ แล้วก็คือยังเป็นแบบพี่สาวที่น่ารักที่สุดมากๆเหมือนกันคือ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรคือพี่เราเนี่ยก็คือให้คำปรึกษาแบบทุกอย่างคือดีมากๆน่ารักเป็นกันเองค่ะ เป็นกันเองมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะเชื่อว่าทั้งสามคนมีสิ่งที่อยู่ในใจเยอะมากๆและแน่นอนนะคะนี่แค่ส่วนหนึ่งสำหรับความสำเร็จของอินทราเฮิร์บค่ะขอบคุณทั้งสามท่านอีกครั้งนะคะ และตอนนี้นะคะเนี่ยมาอยู่กับสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะคุณแอมเป็นเจ้าของแบรนด์แอมมี่พลัสสวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้นี่สวยมากนะคะมาร่วมยินดีกับคุณแจงก่อนอื่นถามความรู้สึกก่อนเลยว่าได้มาร่วมในส่วนของการเปิดโรงงานใหม่ของเรานี่เป็นยังไงบ้าง
ก็มีความรู้สึกว่าดีใจนะคะที่คุณแจงให้เกียรติมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเพราะแอมเดินทางมาตั้งแต่ฉะเชิงเทราเลยค่ะแปดชั่วโมง
โอ้โห แปดชั่วโมงเพื่อมายินดีโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ยินดีโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ มาถึงแล้วเห็นแบบโรงงานใหญ่โตอลังการแบบนี้คุณแอมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นที่ดูมีมาตรฐานค่ะอ่าเชื่อมั่นเชื่อมั่นโรงงานนี้มากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะมาถึงวันนี้อยากจะให้อวยพรคุณแจงมีอะไรอยากจะบอกคุณแจงแล้วก็อินทาราเฮอร์บ้างคะ
ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะประสบความสำเร็จรวยร้อยล้านพันล้านค่ะ
โอ้โหรอแบบสาธุเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแอมมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะเนี่ยอยู่กับคุณบีและคุณวันจากแบรนด์ บี เอส Plus ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหทั้งสองท่านเรียกว่ามาด้วยกันเป็นแบบ partner กันในการทำแบรนด์นี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก่อนอื่นถามความรู้สึกดีกว่ามาถึงโอ้ยแต่งตัวสวยงามมากร่วมยินดีกับคุณแจงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจ ค่ะ
ค่ะ
รู้สึก โอ้ดีใจค่ะพี่
นี่เลย ค่ะดีใจเนาะแล้วอยากจะบอกอะไรคุณแจงไหมคะวันนี้
ก็ ขอบคุณ สำหรับแบบว่าทุกการ support ทุกการทุกเบื้องหลังที่แบบว่าเออโรงงานคุณแจงคือแบบดูแลดีมาก support ดีมากค่ะ ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะนี่แหละคุณแจงนี่แหละ
อ
support ดีมาก
ืมคุณวันล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมยินดีกับโรงงานใหม่เนาะของคุณแจงในวันนี้
ดีใจเช่นกันค่ะ เพราะว่าปกติก็อยู่กับพี่บีอยู่แล้ว แล้วก็มีความสนิทสนมกันก็เลยวันนี้ก็เลยพี่บีก็เลยมาชวนมาแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ที่แบบวันนี้เห็นความสำเร็จของพี่แจงค่ะเขาดูแลเหมือนกันเป็นพี่เป็นน้องกันคอยห่วงใยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสองสาวนะคะเดี๋ยวให้ไปสนุกกันต่อเลยสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่จะบอกว่าเนตื่นเต้นมากกับสาวสวยคนนี้นะคะเพราะว่าเธอมากับชุดที่โดดเด่นมากๆน้องเต้ยสวัสดีค่ะ ชุดอะไรนะคะเมื่อกี้
กวางเรนเดียร์ค่ะ
กวางเรนเดียร์เฮ้ยคือแบบเห็นบอกว่าตัดใหม่เพื่องานนี้ในการมาร่วมยินดีกับคุณแจงโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
เล่านิดนึงและแน่นอนต้องบอกว่าน้องเต้ยนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ปังมากนั่นก็คือ
สบู่แล้วก็แบรนด์พุ่มบุตรนะคะ จะมีสบู่เคราติน มีกาแฟ ตอนนี้ก็หลายอย่างที่กำลังจะออกเลยค่ะ
โอ้โห ที่สำคัญสุดวันนี้น้องเต้ยได้มาร่วมยินดีกับอินทราเฮิร์บแล้วก็คุณแจงรู้สึกยังไงบ้าง
ยินดีกับพี่นะคะ ก็คือบริษัทอินทราเฮิร์บก็อยู่ตั้งแต่บริษัทเก่า จนมาเปิดตัวใหม่ก็คือดีใจกับพี่เขาด้วย แล้วก็มีความสุขเขาอยู่กันเป็นเขาดูแลเราดีมากเหมือนน้องคนนึงแล้วก็ครอบครัวเราคอย support เราตลอดเลย
ค่ะ
ใช่ไม่ว่าทั้งการขายอ่าสินค้าสารสกัดอะไรเขาจะเอาแต่สิ่งดีๆมาให้เราหมดทุกอย่างเลยใช่
ค่ะ ชื่อนี้เลยอินทราเฮิร์บ
อินทราเฮิร์บค่ะใช
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
่
น้องกวางหรือน้องเต้ย <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โห เรียกว่าเน็ตนึกว่าตัวเองอยู่ในกองประกวดนางงามนะคะ เพราะว่าอยู่กับอีกสองสาวสวยแล้วนะคะ คุณบิวแล้วก็คุณยอดขวัญสวัสดีค่ะ และทั้งคู่ก็มี product ของตัวเองอยู่ในมือด้วยอ่ะเดี๋ยวให้คุณบิวแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็น product อะไรยังไงคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเพอริลิสนะคะ แล้วก็ตัวพอลาริสค่ะ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ
อ๋อ
ทั้งสองตัวเลย
โอเค ส่วนคุณบิวล่ะคะเจ้าของแบรนด์
Believe ค่ะจะมีสองรสชาติค่ะ
ค่ะ
มีรสโกโก้แล้วก็ชาเขียวมัทฉะค่ะ
ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าคุณแจงแอบฟังอยู่มีอะไรอยากจะบอกคุณแจงบ้างคะ
ก็ดีใจอะค่ะที่แบบได้ได้ได้มาเจอกันนะคะ ใช่ แล้วก็ขอให้พี่จุ๊บแจงนะคะ แบบปังยิ่งยิ่งขึ้นไปปังกว่าเดิม
ค่ะ
ค่ะ
คุณบิวล่ะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานที่เป็นอีกหนึ่งความสำคัญเนาะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอินทราเฮิร์บ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความใหญ่โต
ค่ะ
ซึ่งได้เราได้เป็นแบรนด์เล็กๆเข้ามาร่วมกับโรงงานที่ใหญ่โตขนาดนี้ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจจากจากคนตัวน้อยๆอะค่ะ ก็คือประทับใจมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และแน่นอนนะคะนี่คือสองสาวที่จะส่งพลังให้กับทุกท่านนะคะร่วมกับคุณแจงแล้วก็อินทราเฮิร์บขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้นะคะได้อยู่กับคุณอุ๋ยและคุณกวางนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีหลายแบรนด์มากๆเลยที่ร่วมกันทำแต่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยสวัสดีค่ะคุณอุ๋ยและก็คุณกวางโหเห็นบอกตอนนี้ทำแบรนด์หลายแบรนด์เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็หลักๆก็จะเป็นสามแบรนด์นี้นะคะ ก็เป็นตัว
ค่ะ
Blue S Plus แล้วก็ในส่วนของตัว ดีเน่ แล้วก็เป็นตัวโซเน่ค่ะ
ค่ะโอ้โห
<laughs> หลักๆก็เนี่ยค่ะผลิตกับบริษัทก็คืออินทราเฮิร์บนั่นเองนะคะ
ค่ะและเห็นบอกว่ามีอะไรที่เป็นแบบธุรกิจที่ร่วมกับอินทราเฮิร์บด้วย
ใช่ ก็คือเราทำแบรนด์มาปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะคราวนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มแบบมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเรามีโรงพิมพ์ของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะรองรับในการผลิตแพ็กเกจต่างๆของเราได้ด้วย แล้วก็ในเพื่อนร่วมแบรนด์ด้วยนะคะก็เลยตอนนี้ก็จะมีในส่วนของโรงพิมพ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรงพิมพ์สิริทิพย์นะคะ ที่จะผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์ ซึ่งถ้าเราดีลงานกับบริษัทแม่เนี่ย
ค่ะ
บริษัทอินทราเฮิร์บก็จะได้ราคาพิเศษเลย แล้วก็ราคากันเองค่ะ
พูดถึงวันนี้ดีกว่าความรู้สึกที่ทั้งคู่ได้มาร่วมยินดีนะคะกับทางด้านของอินทราเฮิร์บนี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
เราเห็นทุกๆพัฒนาการของคุณจุ๊บแจงนะคะ ตั้งแต่แบบเริ่มต้นกันมาก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกก็เป็นได้ อ่ะก็คือแบบเห็นพัฒนาการของความเติบโต ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่าปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้แบบเห็นโรงงานแห่งที่สองของความสำเร็จของคุณจุ๊บแจง ก็คือความสำเร็จของคุณจุ๊บแจงก็คือความสำเร็จของเราด้วย
นี่ใช่ไหมไปด้วยกันเนาะคุณกวางล่ะคะแอบเห็นยิ้มตลอดแปลว่าโหดีใจเนาะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในแบรนด์แรกๆแล้วคือเก่งมากแล้วก็ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงคือคำว่ารักอะคือมันมันเกินไปแล้วน้อยไปด้วยใช่
น้อยไป
ถ้าเกิดไม่มีแจงวันนี้ก็จะไม่มีเรา
ปลื้มใจตื้นตัน
โอ้ยจริงคืออยู่ข้างๆนะรู้ได้เลยถึงพลังที่ทั้งคู่คือแบบยิ่งกว่าครอบครัวเนาะอยู่กันมากับอินทาราเฮิร์บขอบคุณทั้งคู่นะคะแล้วเราจะรวยไปด้วยกันขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าชุดของเนสแล้วก็คุณแจงเปลี่ยนไปดังนั้นค่ะเราจะเข้าสู่ช่วงของปาร์ตี้นะคะเป็นบรรยากาศที่เข้าสู่ part ความสนุกแล้วแต่ว่าก่อนอื่นนี่แบบจะแอบตัวคุณแจงไว้แป๊บเดียวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไปสนุกกันแล้วเนาะคุณแจงมีอะไรอยากจะบอกกับทั้งเจ้าของแบรนด์หรือว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานบ้าง
อยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แบบมาร่วมงานเนาะเพราะว่าทางโรงงานของเราก็อยู่ค่อนข้างไกลแล้วแบบทุกคนก็มาร่วมยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจงขอบคุณมากๆแล้วก็เราก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะพัฒนาสินค้าของทุกคนให้มันขายดีมากขึ้นขายดีง่ายขึ้นค่ะ
แน่และแน่นอนนะคะเชื่อว่าหลายท่านที่สนใจนะคะอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับอินทาราเฮิร์บนะคะหรือว่าเอ๊ะอยากจะทำธุรกิจกับที่นี่ให้ผลิตแบรนด์หรืออะไรยังไงนี่ต้องยังไงบ้างให้คุณแจงฝากนิดนึงค่ะ
สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์แอดแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะคะ
ค่ะมีอะไรอยากจะเพิ่มความมั่นใจกับทุกๆท่านบ้างค่ะ
คือถ้าทำกับเราอะค่ะมั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยและดีจริงเห็นผลจริงขายได้จริงแน่นอนค่ะเราสามารถเทรนการตลาดให้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะและแน่นอนช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อขอบคุณคุณแจงมากๆค่ะ วันนี้เราจบกันด้วยภาพความสนุกสนานความสุขใจรอยยิ้มของคุณแจงเจ้าของงานภาพบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีกันนะคะแต่เรื่องราวของคุณแจงชนนิการอินตะ ซี อี โอ สาวแห่งอินทราเฮิร์บยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณผู้ชมเสาร์หน้าเราจะยังอยู่กับคุณแจงเพื่อพูดคุยสัมภาษณ์แบบเจาะลึกถึงเส้นทางว่ากว่าเธอจะมีวันนี้มีที่มาอย่างไรเสาร์หน้ามาพบกับเนสและคุณแจงอีกครั้งค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บอกเลยค่ะว่ากว่าจะเป็นคุณแจงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ครับ
อี พี หน้าสัปดาห์หน้าห้ามพลาดแน่นอนนะคะ แล้วก็กระซิบบอกเลยใครที่อยากจะผลิตสินค้า แค่บอกว่ามาจากรายการ
เออ
The People Show คุณแจงค่ะเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
เป็นไงเป็นยังไง ว้าว